สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ อี พี ที่สองค่ะ แอดก็ได้รวบรวมชุดผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ข้อมูลช่วงท้ายคลิปก็เป็นข้อมูลชุดเลขดับค่ะ ก็เป็นผลงานของแนวทางงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะว่าข้อมูลในคลิปนี้แอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใด มาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะข้อมูลชุดแรกจะเป็นข้อมูลชุด สิบ หน่วยด้านบนนะคะ ของทรัพย์เศรษฐีค่ะ ชุดผลงานแนวทางงวดนี้ให้เลข เก้า เลข ศูนย์ แล้วก็เลข หนึ่ง ใครที่ชื่นชอบผลงานของเขาอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะผลงานต่อมาจะเป็นเด่นร้อยสิบหน่วยด้านบนของแอสโซยุค่ะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาเลขเก้าก็เข้าไปหลักสิบนะคะ สลากออกแปดเก้าแปด ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นร้อยสิบหน่วยด้านบนของเขาให้เลขห้า เลขแปด แล้วก็เลขเก้า ส่วนข้อมูลชุดอื่นๆแอดยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะเรามาต่อกันที่ชุดผลงานของแอดโจกันเลยค่ะ ข้อมูลชุดนี้จะเป็นเด่นด้านบนของเขานะคะ ผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมา ข้อมูลชุดนี้ให้มาเลขแปดก็เข้าไปค่ะ สลากออกแปดเก้าแปด ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดเด่นด้านบนของเขาให้เลขสอง เลขหก เลขแปด เลขสี่ แล้วก็เลขเจ็ดส่วนชุดต่อมาจะเป็น สิบ หน่วยด้านบนของเขา แนวทางงวดที่แล้ว ชุดนี้ให้มานะคะ เลขแปดก็เข้าไปเนาะ สลากออก เก้าแปด นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลชุด สิบ หน่วยด้านบน ให้เลขหนึ่ง เลขสาม เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขเจ็ด ผลงานต่อมาจะเป็นเด่นด้านล่างของเขาแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาเลขเจ็ดก็เข้าไปค่ะสลากออกแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นด้านล่างของแอดโจนะคะให้เลขสี่เลขเก้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดแล้วก็เลขห้า แอดก็ขอบคุณชุดผลงานของแอดโจด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่สิบหน่วยด้านบนของ @pui กันเลยค่ะอันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้เนาะส่วนชุดแนวทางงวดที่ผ่านมาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปนะคะสิบหน่วยด้านบนสลากออกเป็นเลขเก้าแปด ส่วนแนวทางงวดนี้สิบหน่วยด้านบนของเขาให้เลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่งไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นเลขติดด้านล่างของคนวันอังคารค่ะอันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้เช่นเดียวกันเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ส่วนชุดแนวทางงวดที่ผ่านมาข้อมูลชุดนี้ให้มาเลขเจ็ดก็เข้าไปนะคะสลากออกแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขหกเลขแปดเลขศูนย์แล้วก็เลขสอง แอดก็ขอบคุณของคนวันอังคารด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่สิบหน่วยด้านบนค่ะของอาจารย์ A-Thad กันต่อเลยผลงานสถิติย้อนหลังในข้อมูลชุดนี้ก็เข้าดีเดินดีติดต่อกันมาหลายงวดแล้วเนาะแนวทางงวดที่ผ่านมาข้อมูลชุดนี้ให้มาเลขแปดก็เข้าไปค่ะสลากออกเก้าแปด ส่วนแนวทางงวดนี้สิบหน่วยด้านบนของเขาให้เลขหนึ่งเลขสามเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้า ต่อมาจะเป็นสิบหน่วยด้านล่างของเขานะคะสถิติย้อนหลังก็มีหลุดไปบ้างเนาะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาชุดนี้ให้มาก็เข้าไปทั้งคู่เลยนะคะเลขแปดกับเลขเจ็ดเนาะสลากออกแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาก็จะให้เลขศูนย์เลขสองเลขสี่แล้วก็เลขห้า ใครชื่นชอบอยู่ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยแอดก็ขอบคุณของอาจารย์ A-Thad ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์บุญรอดกันเลยค่ะผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มานะคะด้านบนก็เข้าไปอยู่สำหรับแปดเก้าเก้าแปดเนาะส่วนข้อมูลชุดเจ็ดแปดอันนี้ก็ไปออกข้อมูลชุดด้านล่างนะคะแต่ข้อมูลด้านล่างที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปค่ะ แนวทางงวดนี้เด่นด้านล่างของเขาให้เลขสามกับเลขห้า ตัวเจาะจะมี สามห้า สามศูนย์ สามสี่ สามเก้า ห้าสี่ ห้าเก้า ส่วนข้อมูลชุดด้านบนเลขเด่นจะให้เลขหกกับเลขเก้า ตัวเจาะจะมี หกเก้า ศูนย์หก สี่หก เจ็ดหก เก้าสี่ แล้วก็เก้าเจ็ด ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเนาะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้ไม่ชอบก็ผ่าน แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดผลงานของ @ปรีชากันเลยค่ะ อันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้เนาะ บางข้อมูลก็เข้าไปแค่เลขเด็ดนะคะ บางงวดตัวเจาะก็เข้าค่ะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ เก้าแปด นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขห้า เจาะข้อมูลสามตัวจะให้ เก้าห้าสอง หนึ่งห้าสอง เก้าห้าหนึ่ง แปดห้าศูนย์ หนึ่งสองเก้า แล้วก็หกห้าสอง เจาะข้อมูลชุดสองตัวก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าห้า สองเก้า แปดสอง ห้าศูนย์ แล้วก็สองหนึ่ง ไม่รู้ว่าชุดนี้ของ @ปรีชาจะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของล็อคพารวยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่นะคะ ทั้งข้อมูลชุด เจ็ดแปด นะคะ แล้วก็ เก้าแปด ค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบ ก็สามารถแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะนะคะ อาศัยนำไปเทียบชนกับข้อมูลชุดอื่นก็ได้เนาะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณของล็อคพารวยด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดผลงานของแอดก็ใจมันมักกันด้วยนะอากันต่อเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปทั้งข้อมูลชุดด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยค่ะ สามารถนำไปเทียบชนกับข้อมูลชุดอื่นก็ได้เนาะ ระบุพิกัดมาทางข้อมูลชุดด้านล่างแล้วก็ด้านบน ของอาจารย์ก็ฝากบอกมาว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลค่ะ แอดก็ขอบคุณของแอดก็ใจมันมักด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูข้อมูลเลขดับกันต่อเลย ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยข้อมูลแนวทางที่เหลือจะเป็นชุดเลขดับนะคะ ข้อมูลจุดแรกจะเป็นดับด้านล่างทุกหลักของแจ็คเมืองกาญจน์ ผลงานแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขสี่ งวดที่แล้วแอดไม่เจอข้อมูลนะคะ ก็ขอประทานโทษด้วยเห็น เอฟ ซี ถามหากันมาเยอะเลย แอดก็ขอบคุณของแจ็คเมืองกาญจน์ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นหลงทางล่างไม่น่ามาของนาคิโน แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้เลขหนึ่งมาก็ถือว่าผ่าน สลากออกแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ หลงทางล่างไม่น่ามาของเขาให้เลขห้า แอดก็ขอบคุณของนาคิโนด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับด้านบนทุกหลักของพ่อใหญ่คำแสงกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออกแปดเก้าแปด ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านบนทุกหลักนะคะ ของพ่อใหญ่คำแสงให้เลขศูนย์ แอดก็ขอบคุณของพ่อใหญ่คำแสงด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นคู่ท้ายบนไม่น่ามาของแอดชนะพล แนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ข้อมูลชุดนี้ให้แต้มสามมาค่ะ สลากออกแปดเก้านะประธานโทษค่ะเก้าแปดนะคะ ก็รวมกันได้แต้มเจ็ดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้คู่ท้ายบนนะคะ ไม่น่ามาให้แต้มสามตัวเจาะจะมีศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ ห้า แปด แปด ห้า หก เจ็ด เจ็ด หก ส่วนต่อมารวมแต้มล่างไม่น่ามาของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้แต้มเก้ามา สลากออกแปดเจ็ดรวมกันได้แต้มห้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะรวมแต้มล่างไม่น่ามาของเขาให้แต้มศูนย์ตัวเจาะจะมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สอง แปด แปด สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม สี่ ห้า ประธานโทษค่ะ สี่ หก หก สี่ แล้วก็ห้า ห้า แนวทางงวดนี้ของอาจารย์เขาลงข้อมูลให้ไวเนาะแอดก็เลยนำมาแบ่งปันให้ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับหน่วยบนของแอดชวโรจน์ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้เลขห้ามาสลากออกแปดเก้าแปดนะคะหลักหน่วยออกเป็นเลขแปดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนของแอดชาวโรจน์ให้เลขแปด ต่อมาจะเป็นดับสิบด้านบนของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลขศูนย์มา สลากออกแปดเก้าแปดนะคะ หลักสิบออกเป็นเลขเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบนของแอดชาวโรจน์ให้เลขสอง ต่อมาค่ะจะเป็นเลขไม่น่ามานะคะ ก็ดับคู่ล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่าน สลากออกแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้จะให้ แปดศูนย์ ศูนย์แปด แปดหนึ่ง หนึ่งแปด สองแปด แปดสอง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ศูนย์สอง สองศูนย์ หนึ่งสอง สองหนึ่ง ใครชื่นชอบแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะในข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ